วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่คนเข้าใจผิดกันเยอะนะครับ ก็คือเรื่องของประกันอุบัติเหตุสับสนกันมากเลย
ถึงอาจจะหลายแบบแต่สองกลุ่มใหญ่สองกลุ่มใหญ่ครับ
ครับ
วันนี้เรามาจะเคลียร์ให้ฟังว่าคำว่าประกันอุบัติเหตุที่เราได้ยินจริงๆเนี่ยมันมีอยู่ใหญ่ๆคืออะไรแล้วต่างกันตรงไหนนะครับวันนี้พบกับ Satang Plan แผนสู่อิสรภาพทางการเงินตามคุณก่อนฟังอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
ครับ ก็กดไลค์กดแชร์ไปให้ถึง10,000 ซับเลยนะครับ
มาดูแบบนี้ครับเวลาเราซื้อประกันชีวิตไปซื้อประกันชีวิตใช่ไหม
ครับ
บางทีบางบริษัทตัวแทนก็ใส่สัญญาเพิ่มเติมที่อุบัติเหตุมาในนั้นเลยมีประกันชีวิตมีเพิ่มเติมอุบัติเหตุเองใช่ไหมครับพอใส่สัญญาเพิ่มเติมอุบัติเหตุเสร็จบางทีก็มีขายคำว่าประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลที่เรียกว่า PA มีด้วยอีกหรือบางทีเราซื้อประกัน PA ไปแล้วใช่ไหมต่อมาเมื่อซื้อประกันชีวิตเราควรซื้อประกันสัญญาเพิ่มเติมอุบัติเหตุอีกไหมเรามาดูว่าควรซื้อหรือไม่ควรซื้ออยู่ตรงนี้ครับมาดูนะมันทำหน้าที่แตกต่างกันบ้างบางส่วนเหมือนกันบางส่วน
เหมือนกันบางส่วนแต่ก็มีส่วนต่างกันว่างั้น
ก็มีส่วนต่างกันแล้วซ้ำซ้อนไหมมาดูกันนะครับข้อแรกถ้าเราซื้อสัญญาเพิ่มเติมประกันอุบัติเหตุแนบในสัญญาหลักประกันชีวิตนะครับไอ้ตัวสัญญาเพิ่มเติมประกันอุบัติเหตุที่เราซื้อส่วนใหญ่จะไปซื้อเขาเรียกว่าบางที่ก็เรียกอบ1บางที่ก็เรียกว่า3ก็มีค1อะไรก็ตามมาแล้วแต่ที่จะเรียกไม่เหมือนกันโอเคไหมนะครับแต่ละบริษัทก็ใช้ชื่อไม่เหมือนกันก็ไม่เข้าใจทำไมไม่ใช้รหัสให้เหมือนกันจะได้เข้าใจง่าย
คือต้องไปถามคปภ.ครับทำไมไม่กำหนดมาให้เหมือนกันไปเลย
ว่าเรียกชื่อง่ายๆหน่อยได้ไหมโอเคไหมคือเราก็นั่งดูกรมธรรม์ของลูกค้าที่มาปรึกษาเสร็จแล้วกูนั่งดูก่อนนี่มึงคอหนึ่งนี่มึงอนี่มันไม่
เดี๋ยวอ่านไปอ่านมากลายเป็นคออย่างเดียวหรือคอจุดมายุ่งเลยนะ <chuckles>
บางที่เรียกอบอีกอบ1อบ2อบ3ใช่ไหมเราจะพูดถึงประกันเวทที่มันเหมือนกับชั้นหนึ่งแบบชั้นหนึ่งจะมีครบทุกอย่างตั้งแต่ตายทุพพลภาพชดเชยบาดเจ็บเล็กน้อยอะไรมีหมดเลยโอเคไหม
ครับ
แต่นี่ชั้นหนึ่งก็คือบางที่เรียกอบ1บางที่เรียกค3แล้วก็ตามนะกรณีซื้อแบบนี้ถ้าเป็นสัญญาเพิ่มเติมอุบัติเหตุเนี่ยตายสมมติซื้อทุนประกัน1ล้านเพิ่มมา1ล้านนะตายจากอุบัติเหตุเพิ่มอีก1ล้านสัญญาหลักซื้อเท่าไหร่ว่าต่างหากไปรวมกันโอเคไหม
ครับ
ทีนี้พอซื้อแบบนี้มันจะมีตัวชดเชยสำคัญคือถ้ามีในกรณีที่สูญเสียอวัยวะหรือทุพพลภาพถ้าทุพพลภาพมันก็ชดเชยแบบไล่ไม่เกิน 10% ต่อปีไปไม่เกิน10ปีเช่น1ล้านให้ปีละแสนบางที่ก็ให้ปีละครั้งบางที่ให้เป็นนะฮะ3เดือนจ่ายครั้งรายไตรมาสคือไตรมาสละ 2.5% ไปเรื่อยๆเนี่ยจนกว่าจะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุหรือไม่เกิน10ปีนะครับ
ครับ
ในสัญญาเพิ่มเติมอุบัติเหตุแบบนี้ก็จะมีอีกอย่างคือถ้ากรณีเกิดอุบัติเหตุแล้วสูญเสียอวัยวะก็ไม่รู้ว่าอวัยวะสำคัญที่สูญเสียตัวนี้เข้าข่ายสูญเสียข้างใดข้างหนึ่งหรือยังไงเช่นแขนขาตาคำอวัยวะสำคัญของประกันอุบัติเหตุนี้แค่3อย่างนะแขนขาตาเท่านั้นนะทีนี้บอกผมไม่มีสำคัญกว่านั้นอีกนะบอกไม่มันก็แค่ถามเขียนอะไร
อือฮึ <chuckles> อา ไม่มีทางโดนครับอันนั้นน่ะอันนั้นคือใครที่มีแฟนแล้วมีภรรยาแล้วไปทำผิดมาตื่นมาด้วนเนี่ยนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง <chuckles>
ไม่เกี่ยวเอาเฉพาะแขนขาตาเอง
ไม่เกี่ยวครับ อา
นะครับแขนขาตาก็ที่ว่าหนึ่งข้างให้กี่เปอร์เซ็นต์ทุนประกันสองข้างรวมกัน 100% ก็จะว่าไปโอเคไหม
ครับ
ทีนี้จะมีเรื่องว่าถ้าทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงจากอุบัติเหตุนะเมื่อกี้บอกแล้วจ่ายเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ยังจะมีแบบที่เรียกว่าภาษาประกันทุพพลภาพชั่วคราวสิ้นเชิงก็ใช้คำนี้โอเคไหม
ตกลงมันจะชั่วคราวหรือสิ้นเชิง อ้าว งงกันไปหมดแล้วเนี่ย
ชั่วคราวสิ้นเชิงคำว่าสิ้นเชิงแปลว่าทำงานไม่ได้
ครับ
มีคำว่าชั่วคราวกับถาวรถาวรแปลว่าทำงานไม่ได้ตลอดไป
อืม
ชั่วคราวทำงานไม่ได้บางเวลา
บางเวลา
เป็นชั่วขณะก็แปลไป admit อยู่โรงพยาบาล
ครับ อัมพฤกษ์นับไหมอาจารย์ อัมพฤกษ์นี่นับเป็นตัวไหนครับ?
ไม่ถ้าผลมาจากอุบัติเหตุอะถ้าแพทย์ระบุมาจากอุบัติเหตุก็จะไปดูว่าจะเป็นเข้าเกณฑ์ชั่วคราวหรือเป็นถาวร
อ๋อ อา ต้องให้แพทย์ระบุอีกทีหนึ่ง
ต้องมาดูอีกทีครับในระหว่างที่ admit โรงพยาบาลก็มีค่า admit อันเนื่องจากโรงพยาบาลอีกว่า admit จะตีเป็นสัปดาห์ละเท่าไหร่ก็จะให้มาอีกตามทุนประกันนะครับ
ครับ
เช่นสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วต้อง admit ในโรงพยาบาลแปลว่าเขาทุพพลภาพสิ้นเชิงแน่ๆคือทำงานไม่ได้แน่เพราะอยู่โรงพยาบาลไงถึงแม้บางคนอยู่โรงพยาบาลยังกระดิกนิ้วทำเงินได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบริษัทประกันไม่ว่าโอเคไหมแต่ไปนั่งไลฟ์สดในโรงพยาบาลขายของก็ไม่เป็นไรโรงบริษัทประกันก็ถือว่าช่วงนี้ทำงานไม่ได้โอเคไหมก็ไม่เถียงนะ
เออ คงไม่ไหว
อย่างนั้นก็เฉยๆก็ประมาณเบ็ดเสร็จก็รวมๆสัก 9% 0.9 คือล้านเนี่ย 9,000 ต่อสัปดาห์คิดต่อสัปดาห์นะถ้านอนไม่ครบ7วันก็เอา7ตั้งหารมาเลยตกวันละเท่าไหร่แปลว่า admit อยู่ก็จะจ่ายแบบนี้ครับแล้วถ้าเกิดว่าอุบัติเหตุนั้นไม่ admit แต่ทำงานไม่ได้ล่ะแพทย์ก็จะบรรยายอาการแบบนี้ทำงานไม่ได้ไปพักที่บ้านถูกไหมไม่ยอม admit หรือแพทย์บอกไม่ต้อง admit แต่ลักษณะอาชีพที่ทำกับอุบัติเหตุแบบนี้ทำงานไม่ได้ก็เรียกก็เข้าข่ายทุพพลภาพสิ้นเชิงชั่วคราว อันนี้ก็จะไปแล้วแต่บางบริษัทก็จะเป็น 0.6% ต่อสัปดาห์บางบริษัทก็ 0.7% ต่อสัปดาห์จนกว่าจะอาการจะหายนี่จะมีอีกว่าแล้วถ้าเกิดมันเป็นอุบัติเหตุแล้วลักษณะนี้ยังมีเจ็บมีรำคาญอยู่นะยังไม่หายสนิทอ่ะเขาก็จะมีอีกสัปดาห์ประมาณ 0.2% หรือ 0.3% แล้วแต่บริษัทแต่ละบริษัทใกล้เคียงกันแต่ไม่เท่ากันโอเคไหม
ครับ
จนกว่าแผลจะหายอีกเนี่ยซึ่งไอ้ตัวนี้ไม่เกี่ยวค่ารักษานะดูตามทุนประกันเลยนี่คือสัญญาเพิ่มเติมประกันอุบัติเหตุคือฝั่งนี้ตามทำหน้าที่ชดเชยพูดง่ายชดเชยใช่ไหมฝั่งที่ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลเป็นยังไงสมมติซื้อ PA ทุนประกัน1ล้านเหมือนกันล่ะต่างกันยังไงข้อแรกตายได้เท่ากันล้าน
อ้าว ก็ตายได้เท่ากัน
ตายได้ล้านเท่ากันแต่พอขยับมาเป็นฝั่งทุพพลภาพโดยทั่วไปประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลถ้าทุพพลภาพจะไม่ได้ชดเชยเป็นรายปีแบบของประกันสัญญาเพิ่มเติมอุบัติเหตุนะเขามักจะจ่ายเต็มทุนในล้านก็ล้านเลยก็ไป manage ดูแลตัวเองใน1ล้านเลย
อืม ครับ
ทีนี้ก็ไปดูประกันไอ้ PA บางรุ่นจะมีเรื่องของอะไรครับพวกชดเชยกรณีที่ admit จากอุบัติเหตุบาดเจ็บบ้างแล้วแต่ก็จะมีบางบริษัทมีครับแต่จะไม่ชดเชยเท่ากับสัญญาเพิ่มเติมอุบัติเหตุนะจะน้อยกว่าอย่างนี้ก็น้อยกว่าแล้วน้อยกว่าแล้วมันมีอะไรที่ดีกว่าบ้างที่ดีกว่าของประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลโดยทั่วไปก็คือมันก็จะมีค่ารักษาจากอุบัติเหตุด้วย ค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุด้วยซึ่งไม่สนว่าจะ admit หรือไม่ admit ด้วยจะมีวงเงินไว้เลยว่าเบิกได้รวมเป็นเหมาเลยไม่เกินเท่าไหร่ในสัญญาตัวนี้เช่นบางขั้นอาชีพบางบริษัทในทุนประกัน1 ล้านอาจจะเบิกได้100,000บางที่ก็ให้สัก 80,000 70,000 60,000แล้วแต่ครับไม่แยกว่าจะค่าห้องเท่าไหร่ไม่แยกด้วยเป็นเหมาจ่ายไปเลยจากประเทศแล้วก็มันยังสามารถที่จะไปถ้าแพทย์นัด follow มาล้างแผลมาเย็บแผลกันใหม่อะไรต่อเนื่องเนี่ยจากไปครั้งนั้นเบิกได้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะถึงแม้จะไม่ admit ก็ตามนี่จากประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลครับนั้นสรุปกันแบบนี้นะครับฝั่งประกันที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะครับมันจะแยกเป็น2ฝั่งฝั่งของสัญญาเพิ่มเติมเนี่ยทั้งหมดจะเป็นเรื่องการชดเชยชดเชยแปลว่าอะไรชดเชยแปลว่าจ่ายตามทุนประกันไม่ดูบิลค่ารักษาส่วนไอ้ฝั่งประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลเนี่ยมีผสมทั้งชดเชยและชดใช้มีทั้งจ่ายตามทุนประกันไม่ดูบิลแล้วจ่ายตามบิลคือค่ารักษาด้วยอันนี้จ่ายชดใช้
ฮะ
อันฝั่ง PA จะมีทั้งสองฝั่งครับแต่ฝั่งชดเชยของ PA เล็กๆน้อยๆจะชดเชยน้อยกว่าฝั่งของสัญญาเพิ่มเติมประกันอุบัติเหตุในเล่นกรมธรรม์ประกันชีวิตครับ
ครับ
เบี้ยประกันถ้าทุน1 ล้านก็ใกล้เคียงกันนะเช่น1 ล้านฝั่ง PA สัก 4,000 กว่าในฝั่งของอุบัติเหตุประกันเพิ่มเติมอาจจะเป็นสัก 5,000 6,000 ใกล้เคียง
ครับ
ดังนั้นเวลาเราวางแผนบริหารความเสี่ยงก็ขึ้นอยู่ว่าเรามองว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเรามีเงินสักก้อนมามันจะเป็นประโยชน์ไหมในตอนนั้นอย่างในหมู่บ้านผมก็มีนะปากซอยหมู่บ้านมีคนก็ทุกบ่ายเย็นๆนะก็แม่เขาก็จะมาพาเขาผู้ชายคนหนึ่งไอ้ถือไอ้เป็นไม้เท้าที่เป็นไม้ใกล้ๆเป็นไม้เท้าที่มันมีสี่ขาพาเดินในหมู่บ้านนะเขาเกิดอุบัติเหตุมาตั้งแต่ตอนอายุ10 กว่าๆนะ
โอ้โฮ
จะอยู่มาจนอายุจะ30แล้วก็ทุพพลภาพแบบนั้นนะสมมุติว่าวันเกิดอุบัติเหตุของเขาถ้าเกิดมีเงินชดเชยจากเวทมาสักล้าน2 ล้านเอาเป็นประโยชน์ไหม
โอ้โฮบาทหนึ่งก็เป็น
โอ้ใช่ไหมมันเป็นประโยชน์ช่วยเหลือได้เยอะเลยเพราะว่าเขาทำงานไม่ได้แต่ยังต้องเสียเวลาของคุณที่ควรหาเงินได้อย่างแม่เขามาต้องดูแลเขาด้วยต่างบางคนจ้างพยาบาล
So คือเรียกว่าประสบอุบัติเหตุหรือทุพพลภาพขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ล้มคนเดียว
บางที ล้มกันทั้งบ้านเลยบางทีค่ารักษาก็เรื่องหนึ่งค่าดูแลในระหว่างที่เกิดเป็นบุคคลทุพพลภาพก็อีกเรื่องหนึ่งครับสัญญาเพิ่มเติมอุบัติเหตุก็ถามว่านี่คือประโยชน์ของมันเป็นการบริหารความเสี่ยงในวินาทีที่โชคร้ายที่เกิดเหตุแล้วโชคไม่ดีตรงที่อุบัติเหตุมันไม่เหมือนโรคบางโรคไม่มีวัคซีนป้องกันนะเราระวังแล้วแต่เพื่อนไม่ระวัง
ครับ อืมเราขับรถอยู่เราระวังแล้วแต่ว่าเพื่อนร่วมทางไม่ระวัง
เพื่อนไม่ระวังนั่งกินข้าวต้มอยู่ข้างทางนี่
อืม
แต่เพื่อนก็มาเยี่ยมถึงบนร้านข้าวต้มเลย
อา
เอารถมาเยี่ยมถึงเลยรถ10 ล้อขึ้นมาเยี่ยมถึงเลยแบบครับ
อาครับอย่างขับรถในกรุงเทพทุกวันเนี้ยต้องเจอรถหวอวันละ3คันอย่างต่ำ
ใช่ยังเราเวลาไปเที่ยวต่างประเทศเราแค่ประเทศในเอเชียพอนะไม่ต้องยุโรปอเมริกานะ
นะ
ขนาดไปแค่จีนเนี่ยที่ว่าดูมันน่าจะไม่เท่าไหร่นะไปจีน 3-4 วันเนี่ยไม่เจอรถพยาบาลวิ่งเก็บอุบัติเหตุบนถนนนี่เห็นเลย 3-4 วันท่านไม่เคยเจอ
ผมไป
landing คนไทยปั๊บนะไม่มีวันไหนไม่เห็น วิ่งตามเราให้เราหลบกันทุกวันมีทุกวัน
ผมอยู่นิวซีแลนด์อยู่ปีกว่าๆก็ไม่เคยเจอเหมือนกันครับเจอแต่รถโดนทุบกระจก
<laughs> ในบ้านเรานี่แต่ว่าอุบัติเหตุมีเยอะติดถูกยกนะถูกยกย่องนะ
เยอะ
<laughs> ยิ่งยกย่องว่ามีสถิติการเกิดอุบัติเหตุสูงเป็นอันดับ2ของโลกนะประเทศไทยแต่ประเทศที่อันดับ1ของโลกผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรแต่ว่าประเทศนั้นนะเกิดสงครามอยู่งั้นถ้าหากเอาตัว ปัจจัยสงครามออกเราแชมป์ครับ
เฮ้ย คนไทยทำได้ที่หนึ่ง
<laughs> แล้วครองมายาวนานแล้วด้วยนะครองมานานแล้วด้วยตอนนี้นะครับ
ครับ
แล้วเรียนเรื่องมีขับขี่ก็ของ่ายนะบ้านเราไม่นี่เหมือนเมืองนอกสอบยากสอบเย็นนะถูกปะ
อุ้ยเดี๋ยวนี้สอบยากขึ้นเยอะแล้วครับ
ยากขึ้นอีกนิดนึง
ในกรุงเทพนะ
แต่ไม่เท่าเมืองนอกไม่เท่าเมืองนอกเพราะน้องสาวผมอยู่ที่ยุโรปนี่ต้องเรียน1ปีกว่าจะได้สอบแล้วเวลาไปสอบใบขับขี่นะที่นู่นครูที่สอบอะฝั่งกรมขนส่งที่มาไปเป็นคนคุมสอบนั่งบนรถด้วยแล้วคอยหลอกด้วยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแต่ตรงนั้นห้ามเลี้ยวถ้าเราเลี้ยวตามตกต้องตามกฎไม่ห้ามตามครูแค่นั้น
เออ
<laughs> งั้นหลักๆก็คืออุบัติเหตุมันเกิดเมื่อไหร่ก็ได้งั้นถ้าเราจะบริหารความเสี่ยงในเรื่องนี้สัญญาเพิ่มเติมอุบัติเหตุก็ทำหน้าที่อีกด้านหนึ่งสัญญา PA ทำหน้าที่อีกด้านหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าเรามองว่าตอนนี้ด้วยงบประมาณที่เรามีเราเลือกด้านไหนก่อนนะครับบางคนที่มีซื้อเป็นแบบค่ารักษาพยาบาลเหมาจ่าย
อืม
cover ค่อนข้างเยอะปีล้าน2ล้าน3ล้าน4ล้านต่อปี10ล้านต่อปีก็มีนะบางที PA จะไม่ซื้อก็ได้เพราะ PA จะเหนือกว่านิดหน่อยตรงมีเรื่องของอะไร follow up เวลาหมอนัดมา follow up อีกต่อๆเขาไม่ถึงไม่ admit ก็เบิกได้นะครับ
ครับ
อันนั้นก็ถือว่าถ้าเรามีตรงนี้พอตรงนั้นนิดหนึ่งไม่เอาก็ได้อาจจะซื้อสัญญาเพิ่มเติมอุบัติเหตุแนบในกรมธรรม์ประกันชีวิตเผื่อเรื่องนะเผื่อเรื่องถ้าเกิดว่ามันเกิดอุบัติเหตุแล้วมันทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงหรือว่าสิ้นเชิงชั่วคราวต้องไป admit โรงพยาบาลทำงานไม่ได้ก็ตามก็จะมีเงินมาบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงนั้นได้สำหรับใครที่สงสัยว่าที่ตัวเองถืออยู่มันคืออะไรก็สามารถที่จะส่งเข้ามาดูให้เราดูได้ในลิงก์ในไลน์ที่พี่นี้ก็จะทิ้งไว้ให้เนี่ยนะครับ
ครับก็สามารถมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับถ้าไม่แน่ใจจริงๆหรืออยากรู้ว่าเฮ้ยที่ตัวเองถืออยู่เนี่ยใช่หรือเปล่า
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
ครับ Subscribe ไปให้ถึง10,000 ซับเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเงินมาเรื่อยๆนะครับ
ครับพบกับ Satang Plan แผนสู่อิสรภาพทางการเงินสำหรับคุณได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ